สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะพานักเรียนนะคะ มาดูห้องเรียนดนตรีไทยของครูเปิ้ลนะคะ จากโรงเรียนวัฒนานุศาสน์ พร้อมกันยังพร้อมแล้วไปดูเลยนะครับ นะห้องเรียนของคุณครูเปิ้ลนะครับ ห้องเรียนดนตรีไทยนะคะ มีหลายเครื่องมือนะครับ ทั้งดีดสีตีเป่า ครบเลยนะคะนักเรียนนะแล้วก่อนที่วันนี้ เดี๋ยวคุณครูนะครับ ก่อนที่จะสาธิตการตีระนาดพื้นฐานให้นักเรียนดูนะครับ คุณครูก็จะ มาบรรเลงเพลงนะครับ ให้นักเรียนฟังหนึ่งเพลงนะคะ พร้อมยังพร้อมแล้วไปฟังเลย เมื่อสักครู่นี้นักเรียนก็ได้ฟังเพลงที่คุณครูเปิ้ลได้ บรรเลงให้ฟังแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะนำนักเรียนเข้ามาสู่นะครับ การเรียนนะครับ พื้นฐานการตีระนาดเบื้องต้นนะคะ ให้ได้ รู้จักระนาดมากยิ่งขึ้น ในการเล่นเครื่องดนตรีไทยทุกครั้งนะคะ นักเรียนควรที่จะต้องปฏิบัติในการเรื่องของการไหว้ครูถือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผู้เล่นเครื่องดนตรีไทยทุกชนิด ควรระลึกและถือปฏิบัติทุกครั้งก่อนและหลังเมื่อเล่นดนตรีไทยจบ แต่ในวันนี้คุณครูเปิ้ลจะพานักเรียน ไปดูห้องเรียนดนตรีไทยของครูเปิ้ล ระนาดจะมีทั้งหมด 5 ประเภทได้แก่ 1. ระนาดทุ้ม 2. ระนาดทุ้มเหล็ก 3. ระนาดเอก 4. ระนาดเอกเหล็ก 5. ระนาดแก้ว แต่ในวันนี้ห้องเรียนดนตรีไทยของเราจะมีระนาด อยู่2ชิ้นที่นักเรียนรู้จักนะคะจะมีระนาดเอก กับระนาดทุ้มนะคะส่วนซึ่งคุณครูเปิ้ลจะพานักเรียนทุกคนมาทำความรู้จักและวิธีการฝึกตีระนาดดังนี้ นักเรียนมาทำความรู้จักกับระนาดกันก่อนนะคะระนาดเอกนะคะเรียกว่า รางซึ่งจะมีส่วนประกอบ2ส่วนดังนี้นะคะ1ผืนประกอบด้วยลูกระนาดที่ร้อยด้วยเชือก2รางทำหน้าที่รองรับลูกระนาด ในการตีระนาดจะใช้อุปกรณ์ในการตีซึ่งจะเรียกว่าไม้ตีนะคะนักเรียนที่ทำให้เกิดเป็นเสียงโดยจะใช้ไม้แข็งหรือไม้นวมก็ได้ขึ้นอยู่กับเพลงที่ใช้ในโอกาสงานต่างๆ ในการตีระนาดเอกนะคะนักเรียนการนั่งนะคะสำหรับชายและหญิงชายจะนั่งท่าขัด สมาธิ ส่วนหญิงจะนั่งท่าพับเพียบถ้าหากนักเรียนเมื่อยในการฝึกปฏิบัติก็สามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้ ส่วนวิธีการฝึกตีระนาดนะคะนักเรียนเริ่มตั้งแต่การจับไม้ทั้งสองมือให้นักเรียนใช้นิ้วกลางนางก้อยอยู่ด้านล่างส่วนนิ้วโป้งนั้นจะอยู่ทางด้านข้างส่วนนิ้วชี้จะอยู่บนไม้ตามรูปนะคะ และในการตีระนาดหรือในการฝึกระนาดค่ะนักเรียนจะมีข้อสังเกตนะที่นักเรียนต้องทำได้ถ้านั่งในการ จับไม้ในการตีนะคะนั้นนิ้วชี้ต้องอยู่พอดีกับขอบระนาดด้านล่างสุด ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นวิธีการตีนะคะการตีนั้นเราจะตี คู่8โดยนับลูกระนาดจากซ้ายไปขวาตีตรงกึ่งกลางของลูกนะคะนักเรียนยกมือทั้งสองข้างสลับขึ้นลงพร้อมกันมือ แขนทั้งสองข้างขนานกับลำตัวซึ่งเราเรียกว่าฉาบในการตีระนาดในการฝึกนะคะนักเรียนจุดสังเกตง่ายๆนะคะหัวไม้ทั้งสองข้างเนี่ยต้องเสมอกันและอยู่กึ่งกลางของลูกระนาดเสมอค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนในการฝึกตีระนาดก็คือการไล่เสียงนั้นการไล่เสียงนั้นเราจะไล่เสียงจากต่ำไปสูงหรือสูงไปต่ำก็ได้ นักเรียนก็จะปฏิบัติได้หลายครั้งจนเกิดความชำนาญค่ะ จากคลิปวิดีโอนี้คุณครูเปิ้ลหวังว่านักเรียนสามารถนำความรู้ ไปฝึกการตีระนาดพื้นฐานได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ